สีอะไรยังไงบ้าง
โอ้ลิปสติกสวยจังเลยอ่ะ
นะคะ
เออ
อันนี้วันนี้ทาเป็นสี อะไรนะ <laughs> confidence confidence
แล้วคาเฟ่เป็นไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือจริงๆแล้วมีอยู่สองอันนะ ก็คือว่าเป็นแบบไอ้นั้นหยิบให้หน่อยใช่ ก็คือมันจะเป็นสี ที่เป็น อันนี้เป็นอันใหญ่นะเป็นอันใหญ่แต่ว่าอันเล็กอ่ะ อันเล็กเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ด
อ๋อนี่กลู่องในนี้มันอยู่ในนี้เนี่ย่
ใช คือเปิดมาสวยมากอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวคุณอันนี้มันแท่งใหญ่อันนี้มันแท่งเล็กแต่สีเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่สีเดียวกันแต่ว่าแท่งเล็กกว่าแต่ว่าอันเนี้ย packaging คือเลิศกว่าอลังเพราะว่าจริงๆ packaging นี้ก็ดีแหละ แต่อันเนี้ยทำมือหมดเลย เออคือ
ไหนลองสีลองสี
โอเคโอเค
ลองสีลองสีลองสี
present นี้ก่อนเลยอยาก present มันสวย
อ่ะ present สิ ไหน
มันสวยมาก
ดูสีไหนดูสี
อ่ะอันนี้มันมี10สีทั้งหมดแต่ว่ามันจะต่าง อันนี้มันเป็นครึ่งหนึ่งเนาะของอันใหญ่ แต่ว่าอันเนี้ย ดูดิมันเขียนว่า LIB Life is beautiful
โอ้ life is beautiful
เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนอะไรพอลิสตาสิ่งเล็กๆที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณลิปสติกพอลิสตาได้รับแรงบันดาลใจจากคนที่ประสบความสำเร็จระดับสูงทั่วโลก จากงานวิจัยพบว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย 90%ใช้ทฤษฎี self-talk หรือการพูดกับตัวเองในทางที่ดี ซึ่งพวกนี้มันเพิ่มโอกาสที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ดังนั้นลิปสติกพอลิสตาจึงไม่ใช่แค่ลิปสติก แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยตอกย้ำให้เราอยู่ในพลังงานที่ดี ผ่านคำพูดที่มีพลัง ขอแสดงความยินดี
ว้า ว
กับชีวิตใหม่ของคุณ
โอ้โห
ที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นตลอดกาล
โอ้นี่เราต้องพูดทุกครั้งที่เราทาลิปสติกเหรอคะ
นี่คือเปิดครั้งแรก
Oh my god
พอเราซื้อไปใช่ป่ะเราเปิดครั้งแรกปุ๊บเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยนี่ชีวิตใหม่แล้วว่ะ
ค่ะ ว้าว
แล้วถ้าซื้อฝากคนอื่นยังไงอะ
วันนี้ต้องซื้อไปอ๋อเออใช่เราฝากคนอื่นก็ได้เออใช่
ถูกไหมมันสามารถเป็นของขวัญได้ไง
ใช่ใช่ใช่
เออดังนั้นเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยเราให้ของขวัญก็เป็นแท่งแยกยังได้เลย
ใช่แต่เป็นแท่งมันไม่มีถ้าเป็นแท่งต้องเป็นแบบนี้แนะนำแบบนี้ไงเพราะว่าอันนี้มันไม่มีว่าสีอะไรอ่ะเดี๋ยวดู
ใช่ไหม อ๋อ ลองสีลองสี
ลองสีมันมี10สี
ค่ะ
เริ่มจาก อันนี้คืออันแรกสี Confidence เราทาวันนี้ จริงๆวันนี้ทาผสมหลายสีแต่ว่าหลัก
แล้วสีที่คุณทาสีอะไรอ่ะ
ๆอ๋ออันนี้ทาเป็นสี confidence รวมกับสีแถวๆนี้แหละ
อ๋อ
คือพอเราเอาออกเราก็จำสีไม่ได้แต่หลักๆอ่ะเป็น confidence อ่ะโอเค
อ๋อจำสีต้องลองใช่ไหมคะต้องลองโอเค
อันนี้เป็นสีแรก confidence เป็นสีแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะ
ว้าว มะเหมี่ยว
มะเหมี่ยวเออ
อ่าเป็นเบอร์กันดีนะ
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออเบอร์กันดี
แล้วเป็นสีที่แบบมันหน้านิดนึงคือทาปุ๊บ confidence เลยอะ
ว้า
<laughs> คือแบบนะแต่สีแบบเข้างานได้เป็นผู้ใหญ่
ว ใช่
ทาแล้วเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าสีเด็กๆเนี้ยจะไม่ทา
ว้าว อืม ใช่
อันนี้เข้างานเป็นผู้ใหญ่เป็นงานราตรีตอนกลางคืนได้
โอ้สีนี้นะ
ลุค glam glam ได้กลางคืน
ใช้กับพวกกลุ่มชมพูสวยเลยอ่ะ
ใช่นะแล้วก็อันนี้คือconfidence
จ้ะ
อันนี้อันต่อไปเป็น ใช้บ่อยที่สุด บ่อยที่สุดสำหรับชีวิตประจำวันนะ แต่ถ้าไลฟ์อาจจะใช้สีอื่น แต่ว่าถ้าชีวิตประจำวันใช้สีนี้เป็นสี
อ๋อ
powerful สีส้มอิฐเลิศแบบ
powerful อืม
สวยอะคือสีส้มอิฐเป็นสีแบบ
ว้าว
จะบอกไงดีอะผิวคนเอเชียคือส้มอิฐสีเนี้ย
อู้ นี่ อู้
คือผิวสีเราอะสวยมาก
ใช่มันออกส้มไงมันเหมาะสำหรับคนผิวสีเหลือง
ใช่มันส้ม แล้วที่ใช้เยอะมากที่สุดสำหรับตัวเองอะคือเพราะว่าอันเนี้ยมันทาตาได้พอดีทาแก้มได้พอดี
อันนี้ทาตาเหรอคะ
ใช่ทาตาทาแก้ม
โอ้ไม่
เนี่ยกระจกอยู่ตรงนี้พอดี
เหรอ
ทาตาทาแก้มได้หมด พอทาเนี่ยในขณะที่เราเห็นแบบเราแต่งหน้าไปแล้วนะ
อ๋อฮะ
เราก็จะสามารถ blend แบบว่าได้เลยเพราะว่ามัน
อ๋อโอ้โหดีจังแท่งเดียวใช้ได้หลายอย่าง
เนียนกริบ ใช่ ใช่ใช่ใช่เราก็ทาแบบนี้ได้เลย
แล้วยังไงคะเอาแป้งทับอีกทีใช่ไหม
ก็ได้แป้งทับก็ได้หรือว่าอันนี้เราทาทับแป้งอีกทีเพราะนี่แต่งหน้าแล้วจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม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 
แต่ว่าด้วยความที่เนื้อมันดีมากอะเนื้อมันเป็นไฮยาแล้วมันก็เกลี่ยได้แบบ
อืมมันดูพลัม
<laughs> จริง ก็จะทาแบบนี้แต่เราทาตาด้วยแต่วันนี้ตาเราแน่นมากแล้วเราก็ทาไม่ได้แล้ว
อืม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 
ก็คือทาตามันเป็นสีที่ใช้ได้ทุกอันคืออันเนี้ย
โอ้แสดงว่ากลางวันนี่ทาลิปสติกแล้วเราเติมตัวอื่นได้อ๋อเติมแก้มเติมเออดีดี
อยู่ yes อยู่เลยทั้งวันอันนี้คือ
เออคุ้มอันนี้ก็คุ้ม
อันเนี้ย powerful นะ powerful เป็นสีที่ถ้าเป็นแท่งแบบนี้น่าจะเหลือไม่เยอะไม่เยอะแล้วในสต็อกคือหมดจริงๆเพราะขายดีมากนะแล้วก็ต่อไปอ่ะต่อไปเป็นสีที่ ต้องขอชื่อหน่อยละ เต็มเต็มไม้เต็มมือละ โอเคอยู่ตรงนี้เอง <laughs> โอเคนะต่อไปเป็นสี successful successful เนี่ยเป็นสีที่แบบอ่ะเดี๋ยวลองก่อน พอของใหม่แล้วมันก็ดึงยากนิดนึง
ค่ะ
คือสีเนี้ยจะเป็นสีที่แดงชมพู
ว้า
แต่เป็น
ว
ทำไมถึงตั้งชื่อว่า I am successful เหมาะกับพวกเวลาใส่สูทไปแล้วแบบมันเป็นสีสุภาพได้ แล้วไม่จืดเกินไปไม่ได้แบบคุยแล้วไม่มีพลัง
อืม อืม
เพราะบางอันอะใส่อ่อนเกินไป เข้าใจไหมไปคุยงานไปคุยแบบ look business นั่นนี่ แต่ว่า
อืมไม่มี power ไม่มี power ไม่มี power
เบาไม่มี power เออสีมันแบบเบาๆสีอ่อนๆไม่ได้ ต้องเอาสี successful เพราะว่ามีแรงมีพลังเป็นสีแดง
อืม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  อืมอืม โอ้ยอย่างนี้เป็นสีใบสมัครงานนะคะ
yes successful <laughs> ดังนั้นเนี่ยอันนี้
ไปเจรจางาน
คือ ต้องไปอะไรที่เราต้องใช้พลังตัวเองอะสี successful และที่สำคัญคือชื่อสีมันบอกว่าเฮ้ย
ประชุม yes
I am successful นะ ดังนั้นอยากจะมีความสำเร็จในงานนั้นต้องสีนี้
อืม
โอเค
อืม
อีกอันหนึ่งเป็นสีที่ใช้บ่อยที่สุดในไลฟ์สด ถ้าใช้ชีวิตประจำวันน่ะคือ powerful ใช่ไหมแต่ในไลฟ์สดทุกไลฟ์สดใช้อันนี้เลย คือ
ว้าว
happy
happy โอ้โหทุกคนต้องการ happy ค่ะ happiness
ค่ะจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนถ้าบ้านเรา แต่ว่าสี happy อ่ะเป็นสีที่ทาไลฟ์แล้วขายดี
โอ้ยอันนี้ชอบมากที่สุด
แรงมาก สีมันแบบ
ชอบมากที่สุด
แดงสุดอ่ะ คือ สีแดงอ่ะ เวลาออกไลฟ์มันจะแบบ <laughs> คือมัน
มันเด็ดขาดไงมันเด็ดขาด
ใช่มันเด็ดขาดมันเด็ดแล้วสีมันแจ่มมากสีแดงสีแดงสวยมาก
ใช่โอ้โหสีสวยมาก สีนี้ทำให้หน้าขาวฟันขาว
ถูกต้องฟันขาว
yes
คนชอบถามว่าครูชอบทำอะไรนะฟันขาวเออไปฟอกฟันมันไม่เคยทำอะไรกับฟัน
ฟอกฟันฟอกฟัน
แต่ว่าทาสี
โอ้ทาลิปสติกคือความลับว้าว
ทาลิป ใช่ นี่คือสีแดงนะคะ อยากมีความสุขก็ทาสีนี้ เพราะว่ามันทาแล้วดูสีแล้ว
ใช่ชอบ
ความ มันมีประกายออกจากสีว่ามันมีความสุขออกจากสีอ่ะ
อืม โอ้มันสวยมากสีนี้สวยมากชอบที่สุด
มันสวยมาก <laughs> คือพูดแล้วสิ่งได้ทั้งวันเลยนะชอบมากนะอีกอันหนึ่งจะเป็นนี่ต่อมาก็จะ soft ลงละจะเป็นสี lovable เป็นสีที่แบบฉันเป็นที่รักอ่ะน่ารักใสๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะ
อืม
soft ลงมาตรงที่แบบใช้ชีวิตประจำวันปกติหรือว่า อ่ะเดี๋ยวดูสีก่อนจะรู้ว่า character ของมัน
ว้าว
วัยรุ่นน่ารัก
เฮ้ย โอ้น่ารักจังเลย
น่ารักเป็นสีออกส้มนิดนึงแต่ส้มนูดนิดนึงดังนั้นจะเป็นวัยรุ่นน่ารักแบบว่าสีส้มส้มวัยรุ่นดังนั้นเนี่ยถ้าเราในวันนั้นไม่ออกไลฟ์แต่ว่าในชีวิตประจำวันต้องการความสดใสไปออกเดท
อ๋อวัยรุ่นจริงๆอืม อ่ะจำเป็น
ออกเดทคือ lovable เลยเพราะว่าฉันเป็นที่รัก
จำเป็น แน่นอน
ถูกไหม <laughs> วันนี้พาไปเสร็จกูแน่ <laughs> lovable lovable ก็เป็นสีนี้ซึ่งสีมันสวยมากมันออกส้มนิดๆน่ารักต่อไปจะเป็นอันนี้คนจะถามเยอะว่าทำไมถึงโอเค
พูดแล้วจะกระจี้ อ๋อ
beauty ถ้าเป็นคนอยากสวยนิดนึงคือ lovable ออกสีส้มแต่ถ้า
อืม
beauty จะออกสีชมพูคล้ายๆกันในใกล้ๆกัน
อืม
ใกล้ๆกัน นะคือ เห็นไหมมันจะคล้ายกันแต่ออกสีชมพูอันนี้จะออกส้ม
เออ เออใช่ออกส้มอันออก
ใช่เพราะว่าพื้นของคนน่ะบางทีเหมาะกับโทนของครูอ่ะเหมาะกับโทนสีส้ม
ก็สวยค่ะชมพูนี่ก็สวย ใช่
แต่บางคนจะโทนเหมาะสีชมพูดังนั้นเนี่ยก็จะเลือกว่านูดมีสองนูด
ชมพู ใช่ อ๋อค่ะค่ะ
จะเลือกไปทางส้มหรือทางชมพูดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น beauty คือเป็นผู้หญิงหวานๆกลีบบัวแบบ
อื ม เก็บบัว
ผ้ายับที่พับไว้ไม่ใช่ผ้า <laughs> อะไรเงี้ยก็จะเป็นสีหวานๆน่ารักสีชมพูทาได้ใน everyday look เลยสีนี้สวยมากสวยมากและสีพวกนี้ทาแก้มได้หมดมันน่ารักสีมันสวยใช่ได้หมด
ค่ะ อืม อ๋อทาแก้มทาตาได้หมดโอ้ดีจัง
อันนี้เป็นสีสายฝอซึ่งคนก็ถามว่าหูจะทายังไงอันนี้ต้องเป็นคนที่มั่นใจนิดนึงใช้สีนี้ชื่อ
อืม ค่ะ
Wealthy
เวลตี้อ๋อ
Wealthy เป็นคนมั่งคั่งดังนั้นจะเป็นสีกะปิพูดง่ายๆ
โอ้อย่างที่โอ้โหนี่สีนี้ที่ อเมริกาชอบมากนะคะ
ใช่ฝั่งละตินนะแบบ
สีนี้นะเออชอบมากสีนี้อ่ะโอ้โห
ทาบล็อกตาแน่นๆนะแล้วทานี้ก็คือแบบเลิศแล้วก็ถามว่าเอ๊ะมันทาได้ขนาดมันทาได้จริงเหรอสีผิวเนี่ยครูทาได้คนอื่นต้องทาได้
ใช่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  ใช่ใช่
เพราะว่าสีผิวเนี่ยแต่ว่าตาต้องแน่น
ตาต้องแน่นใช่
ตาต้องแน่น
สวยสีนี้ก็สวย
แล้วทาเสร็จแล้วคือแบบกูรวยที่สุดในย่านนี้
คาเดเชียนคาเดเชียน
<laughs> ใช่ใช่ลุคนั้นเลย
คาเดเชียน
อันนี้คืออย่างนั้นเลยอันนี้คือ wealthy นะพูดไปก็บอกไปกับตัวเองฉันมั่งคั่งร่ำรวยอะไรเงี้ยแต่จริงสีนี้ผู้ชายทาได้
ค่ะ อืม โอ้เหรอคะโอ้
รู้ไหมผู้ชายตอนออกกล้องก็ต้องทาซึ่งทานิดนึงอ่ะเขาก็จะแบบคือผู้ชายจะทาสีนี้ผสมกับอีกสีหนึ่งคือสี Amazing เป็นสีที่พอดี
อ๋อ อ๋อทา อ่อนอ๋อ
ผู้ชายทา ผู้ชายเกาหลีที่เอาป้าดูแบบน่าจุ๊บ
สองสี
ทาทั้งนั้นเลยเพราะปกติริมฝีปากผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายทาด้วยเหรอโอ้
ใช่ริมฝีปากผู้ชายอ่ะมันจะคล้ำกับผู้หญิง
อืมฮึ
ดังนั้นจะต้องใช้สีที่มันเอาอยู่นะก็จะเป็นสองสีนี้อ่ะต่อไปจะเป็นสีแบบว่า
โอเค โอ้ดีจัง
attractive เป็นสีที่แบบมองฉันสิ
ว้า
เพราะว่าอันเนี้ย เออฉันละมีเสน่ห์น่าหลงไหลอะไรเงี้ย เป็นสีเขาเรียกว่า metallic เนาะมันต่างจากอันอื่นหมดเลย เป็นสีที่ไว้ top up หรือทา
อ๋อตัวนี้ on top
on top
ตัวอื่นได้เลย
คือใช่แต่ถ้าทาตัวเองอะถ้าทาเยอะเกินอาจจะเป็นแบบคลีโอพัตราได้ไงมันจะเกินไปในชีวิตประจำวัน
อ๋อ อืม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 มันประกายเยอะมากอืม
เออดังนั้นเนี่ยถ้าเราทาสมมุติว่าตอนนี้ครูทาเป็นสีนี้อยู่สีอะไรนะ สี confident
อื
ก็จะแค่แบบเติมตรงให้มันเป็นแบบให้มันมีประกายออกมา
ม อ๋อ
มัน top มาได้นะ
อ๋อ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 
ซึ่ง metallic อันเนี้ยสามารถใช้ตรงเนี้ยเป็นไฮไลท์ได้
เรืออ๋อ
แล้วตานี่คือเปลือกตาก็แบบ
อ๋อมันเหมือน glittering มันเหมือนกับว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 ับ
yes ตานี่คือได้เลยตานี่คือได้เลยนะคะ
อืม
ใส่ไปตรงกลางตาแบบนี้
อ๋อ
ก็จะได้เลย
อ๋อ อ๋อเป็นไฮไลท์ไปเลยนะคะเนี่ย
นะ ใช่ใช่เป็นแบบ
โอ้ my ว้าวเออใช่ glittering ดูแวววับแวววับ
จริง ดูแววว่าเป็นไฮไลท์ต่างๆได้เลย
อืมอืมอืม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ครูใช้หมดเยอะมาก ตรงนี้
ค่ะ
ใช้แบบเยอะมาก
ว้าว
ก็คือเป็นสีที่ฉันมีเสน่ห์จะต้องดูฉันสิเอออะไรแบบนี้คือ
โอ้
attractive นะ
โอ้ชื่อนี่เหลือเกิน
แล้วก็
attractive
attract
attractive
เนี่ย <laughs> เวลาทาแล้วก็แบบ อะไรเงี้ย
แบบไล่มนต์
เออไล่บนแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้คือผู้ชายทาได้เหมือนกันแต่ทาเบาๆ
สะกดจิต
เพราะว่าบางคนถ้าผู้ชายที่มีพื้นปากที่ คล้ำก็โอเคพอดี แต่ถ้าพื้นปากชมพูอยู่แล้วแต่ทานี้ก็จะสาวหน่อย
โอ้โหอบป่ะ
เออ แต่ผู้ชายทาอันนี้คือสี amazing สี amazing คือถ้าผู้ชายทาทำแบบนี้
amazing ค่ะ
ทำก่อน แล้วค่อยแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อตบตบตบนิดหน่อย
ใช้ถ้าทาที่ทั้งหมดก็คือ นั่นแหละค่ะ
ถูกจูบ
มี ไม่ใช่คือโดนผู้ชายตามเข้าน้ำอีกคนนึงเขาคิดว่าเป็นสาวโอเคแต่สีก็คือสวย แต่ผู้หญิงทาได้พอดีคือ
เออ
everyday look เลย
ค่ะ
สีใกล้เคียงมาก
ว้าวเออสองสีนี่ใกล้นะคะใกล้มากอืม
แต่ว่า ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียงนะคะแต่ว่า
โอ้สวยจัง
สี อันนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสีที่ครูชอบอันหนึ่งคือมันแบรนด์Giorgio
โอ้สวยมาก
Armani อ่ะซึ่งเป็นสี
ว้าว
favorite ก็เลยเอามา แต่ข้อดีของเราคือออร์แกนิกหมดใส่ไฮยา
เหรอคะแล้วอายาแปลว่าอะไร
Hyaluronic acid ทาแล้วอะสักพักหนึ่งอะปากมันจะอวบอิ่มแบบ
ออร์แกนิก
yes
ว้าว
คืออันเนี้ยเป็นคือเขาถามว่าเป็นนี้ดีกว่า เป็นธรรมชาติ natural 100%แล้วก็เติมไฮยาไปเพื่อทำให้แบบบางคนนะมันตกร่องอะ
อืม อ๋อปากไม่แห้งด้วยนะคะใช่ใช่ใช่
เข้าใจไหมปากมันแห้งตกร่องแต่ทานี้คือแบบแน่นฟูขึ้นมา
อ๋อประสานรอยพวกนั้นอืม
yes ก็คือทาไปสักแบบเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้น
ว้าว
ทีนี้สุดท้ายก็คือเป็นสี ลิปมันไม่มีอะไร อันนี้คือ freedom
อืม
ฉันเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ดังนั้นก็คือกูไม่มีสีค่ะกูอิสระ
อ๋อเราทาตัวนี้ top ตัวอื่นได้
ใช่ทา top ซึ่งตอนนี้ก็ทา
ใช่ไหมคะอืม
top เพราะว่าอันนี้จะเห็นว่ามันมีความแวววาวประกายวิบวับอยู่เนาะ
อืม ว้าว
ก็จะทา top ตัวอื่น แต่ผู้ชายทานี้ได้
โอ้โห
ผู้ชายทานี้ได้
อืมสีนี่มันดีออเหมือนมาก
ไม่ต้องเหมือนค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> Yes
อ๋อ
คือ
สีเนี่ยดีออเลยเราชอบมาก
ดี มันมี Dior Addict มา อันนี้ก็เป็น อันนี้จาก มันจะมีตัวมาจาก Dior Addict ตัวนี้แหละ ใช่เป็น Dior Addict
อืม ว้าว
นะคะก็มี แล้วก็
beautiful
Attractive มาจาก Chanel
Excuse me
พูดตรงๆแต่ของเขาอะของแบรนด์คอตเตอร์ถามว่าดีจริงแต่ว่าไม่ได้ธรรมชาติ
อืมอืมอืม
ปกติใช้ไม่ได้เพราะว่ามันอะไรปากมันคล้ำเราอะเป็นคนคล้ำแต่ว่าเป็นคนแพ้ง่ายเมื่อก่อนก็เลยต้องทำอะไรที่มันเป็นแบบนี้แล้วเราก็เลยอยากจะเสิร์ฟให้กับ
อืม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 
ทุกคนเป็นของขวัญคือแบบเฮ้ย
อืมใช่แล้วอันนี้มันต่างกันยังไงคะไอตัวเนี้ยไอตัว
หมวกกันหน้าต่าง มันต่างกันยังไงก็คือ
ลิปสติกแท่งใหญ่กับแท่งเล็กเนี่ย
อันนี้เป็นแบบนี้ใช่ไหมเป็นแพ็กเกจแบบนี้แต่สำหรับอันนี้คือพกพาแต่ละสีแต่ละอันเนาะซึ่ง
อ๋อมันแยกมาทีละเอ้ย
อันนี้คือเผื่อเราชอบแต่ละสีแล้ว
แสดงว่ามันมีตัวของมันมากขึ้นถูกไหมใช้ได้นานขึ้นใช่ไหมคะ
yes อันนั้นมันประมาณครึ่งหนึ่ง อ่ะตอนนี้ชีวิตยากละ
อืม
โอ้นี่ตั้งใจ <laughs> คือนะ เราอะดูนะดูความไฮจีนของเรา <laughs> คืออัน
จีน
ของเราอะคือเราแพ็คแบบซีลอย่างดีอย่างดีข้างนอกอ่ะหนึ่งรอบนะ
อย่างดีนะคะ อย่างดีปลอดภัย
หนึ่งรอบ
โอ้
นี่นะ คือใช้เวลาประมาณ1 วันครึ่งในการแกะ <laughs> แล้วก็อันนี้พอมันนี่อีกข้างในอีกคือการที่เราทำเพชรนั้นเนี่ยนะใครจะช่วยเราได้บ้างอ่ะช่วยหน่อย <laughs> คือเพชรเยอะ
อ๋อใช่ใช่ทำเล็บมา
ใช่ทำเล็บมาทีนี้อ่ะข้างในอีกมันก็จะเป็นแบบ หุยมันไม่ใช่แค่ลิปสติก มันมีบ้านมีรถมีอนาคตอยู่ในนี้ <laughs> มันมีข้างในก็เปิดเข้าไปมันก็มีอย่างนี้อีก นี่ ในที่สุดก็ได้เจอน้องแล้วน้องออกมาเร็วอย่าเล่นตัว ปึ๊บ
โอ้
ซีลอีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้แล้วเปิดยังไงคะเนี่ย
ก็คือ นางก็คือง่ายที่สุดเลยคือมันกดหนึ่งครั้ง
อือฮะ
แล้วมันจะมีรอยเห็นปะ
ค่ะ
มันจะมีรอยที่เป็นรอยประอยู่แล้วกดหนึ่งครั้งแล้วมันก็จะได้ มีแบบเขาเรียกอะไร ช่องว่างตรงเนี้ยแล้วก็ดึงออกมาเลย
โอ้อีก layer หนึ่ง
ใช่ก็คือถึงบอกเลยว่าโอ้โหกว่าจะถึงมือคุณน่ะด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติ
โอ้ อีกขั้นหนึ่ง
พรุ่งนี้จะเลิกทำเล็บแล้ว
โอ้แพ็คแน่นหนามากนะคะเนี่ยแพ็คแน่นหนามากเลย
คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแพ็คแน่นหนานี่เห็นไหมมันจะดึงออกอย่างนี้ปึ๊บ
โอ้โห
แล้วก็หนึ่งรอบ
ว้าว
ได้ใช้แล้วในที่สุด1 วันผ่านไปก็คือ <laughs> อันนี้เป็นสี happy เห็นไหม I'm happy จำได้ไหมสี
อ่ะโอ้ใช่ใช่ใช่
แดงแบบ
อยู่ในนี้อือฮึค่ะ
ใช่
ว้าว จัดเสร็จ
จบ
โอ้
ใช่ก็คือ
โอ้
วิธีมัน packaging มันต่างแต่คือจริงๆอยากให้เป็นลิปเปลี่ยนฐานจิตอะเวลาแบบเฮ้ย happy เลยต้อง happy คือแบบ happy ละคือมันมีเสียงสะกดจิตอะมันสะกดจิตแล้ว happy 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 ต่อให้ใช้หมดก็กดไป
เหมือนสะกดจิต อ่าสะกดจิต อืมอืมอืม อืม
หมดแล้วก็ต้องกดไปอะไรเงี้ยแล้วก็หยิบ กระจกวิเศษบอกว่าซื้ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นี่แหละนี่มันต่างกัน ตรงนี้เนื้อจะเยอะกว่าแบบนี้สักครึ่งหนึ่ง
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะที่มันเซ็ตใหญ่เนี่ย
ถ้าเป็นเซต
เซ็ตใหญ่ 10 10 3 4 5
ใหญ่อะจริงๆเนี่ยเราตั้งราคาไว้แบบ
ค่ะ
3,500ก็แท่งเล็กประมาณ350แต่ว่าพิเศษนั่นแหละ วันนี้นะเราจะให้พิเศษอุ้ยเราทำเพื่อน
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่ดีอ่ะ เท่าไหร่ดีก็ 2,000 2 2 2 2 2 เกินเลข2แล้ว
สอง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  2,222 บาท
2,222 บาท
แล้วแท่งนี้แหละคะ
แท่งนี้ปกติเราขาย890วันนี้ให้แบบ666แล้วกัน
โอ้โห
นะดังนั้น
โอเค
สวยอ่ะ
เอาชุดนี้
อันนี้หนึ่ง
หนึ่งชุดนะคะ
อันนี้หนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวไปเลือกเอาสีในนี้แท่งใหญ่
ว่ามีแท่งใหญ่อันไหนบ้าง
อันไหนที่ชอบแยกต่างหาก
ใช่แต่เนี้ยเราอยากให้แบบพอใช้เสร็จแล้วอ่ะก็เก็บไว้แต่ที่สำคัญเวลาที่ใช้อ่ะเวลาทาเสร็จแล้วอ่ะตั้งอย่างนี้ก็ดีตั้งเนี้ย
ค่ะ อืม ตั้งไว้ดูใช่ไหมคะ
พอไม่ใช่ตั้งไม่ดู คือลิปสติกทุกอันแหละเวลาถ้าแบบถ้ามันมาทางเนี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะเยิ้มได้
โอ้ อ๋อเข้าใจเข้าใจอืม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 
วิธีการใช้ ก็คือเราตั้งให้มันตรงๆแต่ถามว่าถ้ามันแบบว่าวางแบบนี้แล้วมันใดๆก็คือเช็ดได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราใช้ตัวผสมตัวทำละลายเป็น
อืม
argan oil อีกอะคือมันเป็น oil ที่ ธรรมชาติแต่ว่ามันก็ออกมาได้เป็นไปได้ตลอด
อืมอืมอืมมันอาจจะเยิ้มออกมาได้นะคะ
อาจจะได้ถ้าร้อนมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วก็คงไม่ร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ถ้าร้อนโอเค อืมอืม พกพาไปต่างประเทศได้
ใช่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 ไป
อืม
ลุย
เรียบร้อยดีค่ะเอานี่กล่องหนึ่ง
ดังนั้น แอบดูเราอยู่ใช่ไหม <laughs> เราคุยกันมาตั้งนานดังนั้นใครที่ฟังในคลิปนี้นะคะสามารถจะได้ราคาเหมือนกันแล้วกันเนาะนะเหมือนกันแล้วกันนะคะ Exclusive นะคะเฉพาะคลิปนี้แล้วก็บอก inbox เลยบอกว่า ครูคะดูคลิปนี้มานะคะขอให้ราคานี้เลยนะคะก็คืออันใหญ่แบบนี้จะบอกว่าอะไรรู้บ้างเหลือแค่20อันสุดท้ายในประเทศไทยหมดแล้วนะคะไม่มีอีกแล้วนะคะก็หมดแล้วแล้วกำลังคิดอยู่เลยว่าจะทำต่อดีไหมนะคิดอีกทีหนึ่งแต่ถ้าอยากได้รอบนี้นะคะก็เหลือ20กล่องสุดท้าย 2,222 บาทแล้วก็อันนี้เหลือไม่เยอะเหลือประมาณ แต่ละสีเหลือไม่เกิน100มี 50-60 แท่งอะสุดท้ายแล้วนะคะอยากได้อะไรก็666 บาทแล้วทุกอันคุณส่งฟรีไปเลยจบ <laughs> เนาะดีไหม
ดีค่ะ
โอเคดังนั้นเราไปแล้ววันนี้
บ๊ายบาย